สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อแลงเนาะจ้า ฝนมาอีกแล้ว ประเทศสุราษฎร์ฝนตกอีกแล้ว ตกแห้งขนาดจ้ะ สงสัย ตอนแรกสิได้ไปการกบการอึ่งอยู่ <laughs> โอ้ มาแบบ แห้งเลยจ้ะ ต้นยางต้นนั้นก็ย่านโพ้นลงอยู่ก็ว่า ตกมาอีกแล้ว ตกมาอย่างแรงเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกคนนะจ้า เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้หลังจากฝนตก ไอ้พงกับไปการอึ่ง
การอึ่ง
แต่บ่ค่อยออกนะเนาะ
อึ่งใส่ใช่ไหมของแข็งล่างเลยพี่น้อง
มากินต้มอึ่งนำมากินต้มอึ่งเด้อจ้า ต้มอึ่ง
อืมต้มจนเปื่อยพี่น้อง
ต้มหอยขม หอยเชอรี่ หอยจูบ หน่วยใหญ่ๆเลย ตำบักหุ่งจ้า มาเด้อจ้าแซ่บๆน้องก้อยไก่พงเด้อจ้า พร้อมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหมือนเดิม
อืม น้องใครอ่ะ
ร้อนๆ ไข่บะ
ใคร
พอดีเพิ่นไปการเมื่อคืน พากันไปการเมื่อคืน
ฝนตก อืมสองมือเลยนะพี่น้อง
มาจ้ะตำบักหุ่งเผ็ดๆ กับต้มหอย
อืมตะไคร้พี่พี่น้อง
อืม อืม ไข่เต็มท้องเลยบะ
เต็มท้องเลย ยังไม่สดเลยเลยนี่
อืม ต้มหอยขม
อืม
เบิ่ง หน่วยใหญ่เลย กับตำบักหุ่ง อืม
นี่ครับผมเผาหัวหอมใส่
ผักก็มี
เผาหัวหอมกับสิหวาน
ถั่วพู ผักบุ้งจ้ะ สลัดกะหล่ำ ถั่วพู อืมตำบักหุ่งแซ่บๆ
ได้กินตำหุงกับสาวก้อยบ่เนาะผม
ครับ
มักครับ ครับ
ตำบักหุ่งต้มหอยแซ่บนะ อืม
กินตำหุงกับสาวก้อยบ่รู้แซ่บบ่
เบิ่ง หอยขม อืม อร่อย
เขาท่าอยู่เด้อ
หืม ปลาร้าขม ปลาร้าขม อืม
มาครับพี่น้องกินต้มอึ่งครับผม
เบิ่งจ้ะ หอย หัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
ต้มอึ่งต้มอึ่ง
อ๋อ ก้อยกินคือสิแซ่บนะอ้าย
งกขาขาสีใส่ไปนอน
ไหวไหม อืม
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับ
ต้มอึ่งใบมะขามอ่อน
แซ่บ
มาจ้ะคำใหญ่ๆเลย อืม
สมอยากอยู่พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่ผมไม่ไปผู้เดียว สาวก้อยนอน บ่ได้ปลุกเพิ่นต่ำ
กบบ่มีบ่
หลาย ยังบ่ได้ไปผู้เดียวบ่ได้เอาแหไปนำ ต้องเอาแห กบมันเริ่มเริ่มเริ่มรู้จักคนแล้วพี่น้อง
บ่มีคนการบ่
บ่แม่นขึ้น
อืม ฝนตกตั้งแต่ยามหัวค่ำเนาะ ก็เลยนอนหลับ
มาครับ
เพิ่นไปแบบบ่ปลุก
แต่เอื้อง เอื้องนั่นบ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้องมันได้เริ่มเริ่มเริ่มเสียนั้นแล้ว แต่ก็พอได้กินอยู่ครับสมอยากเนาะ
บ่ค่อยมีอึ่งไข่เนาะ
มันเริ่มมันเริ่มสีอันนั้นแล้ว เริ่มมันเริ่มสิเบิดหญ้ามัน
อืม ตำบักหุ่งแซ่บๆ
น้ำ น้ำนัวใส่
หอยเชอรี่
หอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
ก้อยคือคือสิแซ่บเนาะ หัวมันใหญ่นะซีม
หัวมันอ้วน
ซีมก้อย อืม อืม เผ็ดแล้วนะคะ
อืม อึ่งไซโย
อืม เป็นโตเลยบะ
ตัวเลย
ได้บะ ยังบ่กล้ากิน
มัน อันนี้มันก็ตามฤดูกาลเนาะ
ก็ยังบ่กล้ากินอึ่ง แต่กบกับเขียดกินด้วยจ้ะ บ่กล้ากินอึ่ง
สาวก้อยต้มเปื่อยคักขนาดพี่น้องเลย บ่ายคุณยังออกคุณยังออกเลย ผมนี่แล้ว ต้องสดหัวหอมน้ำพี่น้อง
อืม ตำบักหุ่งกับเผ็ดได้ใจจริงๆ จัดจ้านมาก สลัดขมจ้ะ
ขนาดมันทิ้งไว้เลย
อืม
มันแก่บ่
โอเค
โอ้เดี๋ยวผม
นี่หอยเชอรี่
ท้าหาตัวไข่ก่อนพี่น้อง มึงจะได้กินตัวไข่ตัวเดียว <laughs> มันเริ่มสีเบิดยามมันแล้วเนาะพี่น้อง
มันบ่มีตัวไข่
ได้กินตัวนึงอยู่ดี
อืม
นี่ครับ
น้องต้มน้องกระว่ามันบ่ไข่
ก็เลือก ก็เลือกนี่เด้
บะ อืมเนี่ย คือตัวน้อยแท้จ้ะนึกว่าตัวผู้
มันอันนั้นแล้วแบบ มัน เริ่มทีนี้ ทีนี้นะตัวน้อยๆแล้วพี่น้องผมไปกับจะเลือกเอา
อืม
มัน
เต็มเปี้ยเลย
อึ่งมันหลายอยู่ครับมันยังไงตัวน้อย ตัวใหญ่เริ่มแล้ว
มันบอกใครมัน
มัน ตัวน้อย ตัวน้อยตั้งนี้โค้มกันแล้วบางเทื่อเป็น ไปบางเทื่อจับได้เทื่อสอง ตัวน้อยๆแต่ว่าโค้มกัน อืมคือไข่มัน
อืม อร่อยมาก
น้ำก่อนวะ
อืม
สองมือเลยแล้วพี่น้อง
สองมือตลอด จำน้ำตำหุง
ผมไป พอดีผมไป
อืม
เก็บทางป่าเมืองมาครับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เล่นจีดินมาก นี่ขอเบิ่งตัวนี้สิ ตัวนี้ไม่ใช่ อืมตับมันก็แซ่บ มาได้ไปเนาะ
นั่งอยู่ข้างถนนทุกคนก็จะมองว่าเราทำอะไรกัน
หอมหัวเงี้ยๆผมเผา เผามันก็จะออกหอมหอม
อืม
ไอ้พริกผมก็เผาใส่ได้ไปเนาะ แต่ผมไม่กล้ากิน <laughs> แต่น้ำพริกอันนี้ก็เผ็ดแล้วครับ เผาใส่มันหอม อืม เมื่ออาจจะกินตัวนี้คำเดียวเลยเด่นนะ มาเดี๋ยวควางเอาคำนี้ไง
อืม เส้นแซ่บ
<laughs> สาวก้อยวันยังบ่ทันได้กล้ากินเบิ่งผมสิ จุจุจุ เนื้อเอาน้ำจักน้อย
มั่ม อืม
ตักมาให้เบิดเลยบ่
จ้า
เบิดแล้วพี่น้องไม่ตำนี้ครับ โจรบ่ใหญ่ผมก็เลยบ่จับ ผมก็เลือกหาตัวมันใครครับ แต่ว่า มันสิมีแต่ตัวประมาณนี้ ตัว บ่ใหญ่มันตัวมันบ่แม่นน้ำนะฝนแรกเนาะ
อืมไม่เป็น
มัน มันหลายฝนแล้วครับบัดนี้ มันออกไปเบิดแล้วตัวใหญ่มันไข่ไปแล้วมันเลยบ่มีตัวไข่
อืม หอยกำลังไข่ หอยอยู่กับเนื้ออ้วน
เอาเป็นตัว
แบบแบบ
เอาเป็นโตเป็นโตเลย เบื้องขาควายต้ม ต้มจนขามันหลุดออก
เปื่อยดี
แต่แบบนี้ครับแซ่บ ค่อยเบิ่งหนับ
น้ำกินข้าวกระดูกเลย
อืมไม่ได้ขายแล้วได้ไปหน่อย ไอ้ที่ผมเอาออกผมเอาเครื่องในมันออกเอาพวก ขี้โพนมันนะครับออก กระดูกเอื้องนะผมยำหมดเลย จะได้ อยู่ภาคใต้มันบ่มีอึ่งเผา
จะอึ้งยัง
มีแต่ลึงกับอึ่ง
มา
โอ้ยยุงกระไรมีแต่ มีแต่ลึงครับ
อึ่งยาง
อึ่งอย่างนั่นล่ะ ลืม เขาเจ้าเอื้อนคือหนึ่งว่าลืม
เอาจ้าสำหรับคลิปนี้ก็กะสิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ